ชนะ Lorion เนี่ย ไม่ Maloch ตรงไหนอะดูดิ เกี่ย Maloch ไหมอะ Maloch ไหมอะเนี่ย ดูดิ Maloch ไหม
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
ดูดิ Lorion นี่ Lorion ตัวเดียวนะ อ่ะ
พุ่มไม้ด้วย
เนี่ย
ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น
Richmanshop จัดกิจกรรม Mid-Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add LINE สอบถามหรือดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Maloch ออกแท้งล้วนดีไหมครับตอนนี้เหรอ ตอนนี้ผมเล่นออกตัด200แม่งเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เริ่มการวางกำลัง ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย เรียกกองยานรบ
เบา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  ลาได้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 
ทำลายศัตรูทั้งหมด
เฮ้ยฉลามมาถามจริง สวยจัดช็อตนี้เล่นเป็นนี่หว่า จบล่างถามจริง ความช้าไปมึง
รวมตัว
โอ้ยแคลรี่ตายด้วยเนี่ย อ้าวโดนฉลามกูนะ เอา
You have been defeated. An enemy has been defeated.
หมดแล้ว
Double kill.
โอเคครับถือว่าใช้ได้อยู่
ฝากดูแลป้อมด้วย
มันเอามังกรอยู่ โอ้กาเวล่ากูไม่อยากเล่นกับมึงเลยไอ้เมื่อกี้มันทิ้งผม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ขอความคิดเห็นหนะครับทำไมดับมาหลอดเกมนี้มาหลอดชนะโตโร่ชนะ Lorion เนี่ยไปมาหลอดตรงไหนอะดูดิ เกมมาหลอดไหมอะ มาหลอดไหมอะเนี่ย ดูดิมาหลอดไหม <laughs> มันไม่มาหลอดเหรอถามอย่างนี้ดีกว่ามันไม่มาหลอดเหรอ เนี่ยมึงโดดมาดิอ่ะมึงโดดมาดิเนี่ยดูดิ
ที่ฉันมอบให้คนไร้
ชนะไหม มาหลอดหยิบได้เกมไหนบ้างหยิบมาเหอะถ้าผมเล่นอ่ะ ตบหมดอ่ะ ขอตัวหน้าไถๆนะไม่เอา assassin พิวๆนะ โอ้โห พี่
โจมตี
มึงก็รีบยิงยังไงปาดกูคูดาว นี่โง่ดีกว่าไปดีกว่า เจอจ้ะ
รวมตัว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
Ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เลือดเย็นจัด มันติ๊กว่าอีหยังวะตอนที่เสีย ตอนเสียปู แล้วมันก็แดดขึ้นหน้า เป็นมึงมึงอยากช่วยมันไหมล่ะ พฤติกรรมแบบนั้นน่ะกูปล่อยตาย ไม่เลี้ยงหรอก เล่นกับฉลามเท่านั้น ผมว่า
Why are you running?
โอ้โห ดูดิโรยออนนี่โรยออนตัวเดียวนะ อ่ะ เนี่ย มาหลอดไหม
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ดูของนี่ ของกุ๊กกู <laughs> ไอเทมกูกุ๊กกูจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught.
มันหวาดกลัวผมแล้ว หลังจากตัดฮิวดับ200ฮะ <laughs> หลังจากตัดฮิวคือดับ200ฮะ
An ally has been defeated. Bloodbath. Bloodbath.
แน่ใจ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 เจนอส แน่ใจแน่ใจ บอกแล้วเอา ตัวหนึ่งมั่นใจนะ เล่นแบบมั่นใจนะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
ทั้งวัน ยืนได้ทั้งวันมาหลอด ออกไอเทมอะไรครับแทงหรือเปล่าทำไมอึดจัง <laughs> ออกตัดเลือดชิ้นเดียว
ออกมาแล้ว
ตึงกว่ามาจ้าอีกโอ้ผมเมนแทงครับอันนี้ถ้าผมได้หยิบแทงก็คือ อย่างที่เห็นแล้ว
Destroyed a tower.
แล้วผมไม่ออกล้างให้ด้วยมึงก็หลบกันเองนะโรลิออนโตโร่นะ ผมนวดมันขนาดนี้ไม่น่ามีใครไปคุยกับมัน
An ally has been defeated. Legendary. Shut down. Legendary.
คำสั่งถูกประมวลผล ทำลาย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
เอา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  เอา <laughs> เนสเกิลจ้า เอ็งวิ่งมาแบบนั้นเลยเหรอ เหนียวจัดตัวมันชนะครับ มันไม่ใช่เลยไม่มีอะไรครับตัว มันแค่ชนะครับ2 ดาวมีเห็นโอ้โห2 ดาวอยู่ดีวะ เล่นร้อยดาวไปอย่างเงี้ยตำแหน่งอื่น ไม่ต้องรีบเล่นนะผมแบบผมรอดาบ200แล้วก็รอ ล้างด้วย อ่ะมึงก็ไม่เอามึงไม่รีบใช่ปะล่ะมึงไม่รีบเล่นใช่ปะล่ะอ่ะเนี่ย อ่ะจะแตกชู damage แล้วนะเอาไง จะคุยกันไหม อ่ะแตกชู damage แล้วนะเรียบร้อยมึงเออร์เล่ชีวิตในฝัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Shut down.
ตู้ไงอ่ะปีศาจโดดมาอย่างเงี้ยกลางวงอ่ะตูม ทีมบอกอ่ะถ้าไปเหลือคนละนิดละหน่อยเอง ยังไม่ทันได้เล่นเลยจบแล้วเพราะมันเอามาสู้กับตัวหน้าไถอย่างเช่นมาโรลิออนที่ทุกคนเห็นไปนะครับเมื่อกี้เห็นโรลิออนมาตาก่อนคนแรกเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยมันอยู่ข้างๆนะเมื่อกี้แล้วก็ชนโซโล่สบาย ชนะกี่เกมแล้วครับอ๋อเพิ่งชนะเกมแรกครับ <laughs> 3 ดาวเลยเหรอ พี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกมัน3 ดาวเลยหรอก็เข้าใจอะว่าแบกอะแต่แบบ3เลยหรอ โอ้ยกดกี่ดาวพี่กดกี่ดาวตอนแรกพี่จะบอกว่าพี่กดไอ้นี่110 ดาวไม่ใช่แล้ว113น้องเพราะว่าตาเมื่อกี้พี่ได้3 ดาวพี่ไม่ได้กด110 10จะได้จะบอกน้อง110 ดาวไง113เว้ย